ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีกัน คลิปนี้เป็นคลิปฮั่งบ่ายนะครับผมจากช่องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพนะครับ ฮั่งก็เบิ้ลตามที่คำนวณไว้ครับ แต่มันไม่ได้มาตรงตามเลขเด่นผม <laughs> มันก็เบิ้ลจริงเบิ้ลเจ็ดเจ็ด ไม่รู้เป็นอะไรเบิ้ลทุกวันในฮั่งครับ รอบสุดท้ายนี้รอบไม่ใช่รอบสุดท้าย รอบที่วันที่สี่รอบวันที่แปดรอบที่แปดเนี่ย พูดถึงไปไม่ได้ก็ติดเบิ้ลไปติดติดตองไม่มั่งอะไรครับคงไม่คงคงจะอยู่ประมาณนี้ผมว่ามันต้องมีตองสักสักรอบนึงเนี่ย ฮั่งบ่ายนะครับ ฮั่งบ่ายเด่นครับ ศูนย์สองครับ ฟันศูนย์ครับ เจาะศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดครับ เบิ้ลนะครับศูนย์ศูนย์สองสองครับ หลักร้อยใส่สองนะครับผมหลักร้อยใส่สอง ความน่าจะเป็นเหมือนเดิมครับฮั่งเมื่อเช้าเมื่อเช้าฮั่งเบิ้ล เมื่อเช้าฮั่งเบิ้ลเจ็ดเจ็ด จากสถิตินะครับมันมันแปลกอาทิตย์นี้ฮั่งแปลกคือ ถ้าสิบแต้มสิบแต้มตามเบิ้ล สิบแต้มตามเบิ้ล เบิ้ลตามสิบแต้มสลับไปสลับไปสลับกันไปสลับกันมาอยู่นี่เนี่ย ฮั่งบ่ายจากการคำนวณวิเคราะห์ก็ตัวแปรเหลือสองอย่างครับเหลือสิบแต้ม เหลือสิบแต้มเหลือสิบแต้มกับศูนย์ เพราะว่าเบิ้ลมันไปเช้าแล้วไงแต่เบิ้ล โอกาสเบิ้ลเอาง่ายๆฮั่งเบิ้ลบ่ายทุกวันครับ หกหกศูนย์ศูนย์ห้าห้าแต่วันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะกันไว้ก่อนครับศูนย์ศูนย์สองสองครับ ฮั่งบ่ายรู้ผลประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับขอให้รวยฮั่งบ่ายนะครับผมอย่าลืมนะครับวันนี้เลขไม่ค่อยเดินครับถ้าไม่ชอบก็ดูพิจารณาไปก่อนนะครับผมต้องรันสูตรของผมไปด้วยนะครับ โอเคครับขอให้รวยฮั่งบ่ายนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแนวทางการวิเคราะห์หุ้นรอบโลกนะครับรบกวนกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ พิจารณาดีๆนะครับผม